สบายดีพี่น้องสบายดี สิทนบานหน้ามา พอกันคือเก่าพี่น้องมันนี่ มาหาปลาพี่น้องมาหาปลามานี่ หาปลาบ่ได้อยู่แคมได้พี่น้องออกกลางคลองเลยได้พี่น้อง อยู่ดอนมานี่พี่น้องอยู่ดอน หาปลาอยู่แถวแคมดอน ตกปลานะจ๊ะ ตกปลา เออน่าจะได้แหละแต่ว่าคิดเบ็ดสุดท้ายว่าเล่าแบบว่าคิดเบ็ดแล้วจังได้เลยพี่น้องมาตกปลา หาปลากดพี่น้อง มาสองคนกับนายพรานเป็นพี่น้องคอมาน้ำเพิ่นมานี่ นายพรานอ๋อเฮา พี่น้องคือสิจือดอกว่านายพรานอ๋อผู้ใดพี่น้องเอ้ย นั่นเสียงปลาบลำรถ แต่หาตึกแฮพี่น้องนายพรานตึกแฮนายพรานประจำเฮาพี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮาก็ได้มาน้ำเพิ่นมื้อนี้ อยู่ในดอนตอนนี้ก็ได้เอา เบ็ดลงไปแล้วตอนนี้ ตอนเที่ยงเที่ยงแดดร้อนๆ แหมแป๊ดแป๊ดแป๊ด เป็นง่ายได้พี่น้องคิดแบบเพิ่นพาแบบใหม่บ้านนี้ เพิ่นบ่ได้พาเฮ็ดคือแต่เก่าพี่น้องเอ้ยมาแบบนี้ พอมาเพิ่นแต่เฮิงมันมาเนี่ยเพิ่นพาแบบเอาลงน้ำแบบมุดน้ำได้พี่น้องเอ้ย แบบคือตึกแฮหั้นนะ เฮาก็ได้ลงน้ำเย็นจ่อยๆเพิ่นพาเฮ็ดลงไปนะเพิ่นกำลังสิย้อนพี่น้องเจ้าลังเทวาง หญ้าวางกอไข่หั้นแล้ว เอาดังบ่ได้พี่น้องหาปลาบ่ดังบ่ได้ ฉันปลาตื่น เป็นตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย หาปลาหรือสไตล์รีวิวอะไรพี่น้องเอ้ยแบบเบิ่งธรรมชาติเลยน้ำกัน ปลาเขาได้สองโตพี่น้องกับเพิ่นเป็นผู้ได้เฮายังบ่ได้จักโต เฮากับเบ็ดเฮาอยู่นี้เฮาก็กำลังเอาลง แต่นั่นคือสมอยังบ่ตอดอยู่พี่น้องเอ้ย ท่านั้นก็สิเป็นฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ปากหอยย่างพูนลังคาสีขาวๆ จังหวัดอำนาจเจริญนะอำเภอชนุมาน บ้าน โคกสารเทิงพี่น้อง เป็นชายแดนติดกับประเทศไทยได้บ้านศรีนนท์บ้านนานี่ แล้วก็จะเป็นดอนพี่น้องเป็นเกาะเป็นดอนละ นำลงนำขึ้นหาปลากดพี่น้อง ปลากดเฮาก็ได้สองตัว พี่ให้น้องเบิ่งซะก่อน นั่นแล้วก็ตัวหนึ่งตัวที่สองอยู่ข้างใน อาหารการกินเขาก็เตรียมมาเรียบร้อยพี่น้อง เป็นถ้วยสีดำๆเป็นถ้วยห่อนพี่น้องเอ้ย โอ้เหยื่อตกปลาเอาเพิ่นสามปุกสี่ปุก เดี๋ยวเฮาพี่น้องเอ้ยเฮายัง บริชักโตพี่น้องเว้าก็เว้าบริดังเลยพี่น้องเอ้ยยันปลาตื่นอย่าเพิ่นหาย เฮาต้องเว้าค่อยจอบซองจอบเว้า ปกติเสียงที่ดังเลยพี่น้องอันนี้สิอ้อมอ้อมพี่น้องก็เขาอกเข้าใจเลยหาปลาว่าดังแล้วปลาตื่น เราลุ้นไปนำกันพี่น้องเราลุ้นไปนำกัน ว่ามื้อนี้เฮาสิได้ส่ำใดพี่น้องเพิ่นมาแต่เก่านั่น เจ็ดแปด โลบ่หลุดพี่น้อง สามสี่สิบโตปรากฏนะกระเจ้าเลยดอกเฮามานำเพิ่นมื้อแรกสิเป็นจังไดพี่น้องถามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กำลังลงแล้วตอนนี้ บาทนี้ประมาณพี่น้องเฮาใหญ่แล้วก็เว้าดังได้บาทนี้ เฮาบาทนี้เฮาบ่ได้จักโตพี่น้องในฟ้าเฮาได้ลงน้ำเลย เฮาก็สิย้ายแหล้ว ย้ายบอน ธรรมศาสตร์นะแดดก็งามมาเลยพี่น้อง วิวสวยๆ โอ้ยขี่ดอนพี่น้องครั้งแรกพี่น้องในเดือนนี้ว่าปีนี้เขาก็ มาฮอดดอนนี่คือว่าเป็นครั้งแรกนะมื้อนี้นะ เขาอยู่แค่พังเขาบ่ค่อยออกมาทางนอกบัดทีนี่ ไปมาแล้วอันนี้เพิ่นสิเอาหมองนี่บ่คันเพิ่นหมดจักแล้วแม่นเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง ธรรมศาสตร์พี่น้องธรรมศาสตร์กลางคลองพี่น้องขี่เหือเลาะเรียบ หาคิดเบ็ดหาตกปลาพี่น้องหาตกปลากด เพิ่นเลือกมองพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นเป็นผู้จักพื้นที่ เฮาเฮาก็ได้มานะเพิ่นเทื่อแรกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปกติเฮาก็มาสิมานํกันตลอดอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็บ่ได้มานํเพิ่นหลายเทื่อแล้ว เนื่องจากอย่างนั้นอย่างนี้พี่น้อง ลังแลนเข้ามาเบิ่งธรรมชาตินํกันพี่น้องธรรมชาติสวยสดงดงามพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเลือกมองนี้หรือจังไดพี่น้องเอ้ย เป็นซ้อมนะพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่โอ้เพิ่นสิขึ้นทางปองโอ้ยพี่น้องคัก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 พี่น้อง เออขี่เรือน้ำกันนะพี่น้องเด้อท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้เบิ่งท่านผู้ฟัง ขี่เรือน้ำกันกับชนมันหน้าพี่น้องเลาะหาชิดเบ็ดหาปลาพี่น้อง แดดแดดก็มีความสุขพี่น้องมีความสุขเฮ็ดแบบที่เฮามักพี่น้องเพิ่นสิเอานั่นนี่แล้วพี่น้องเฮาสิผูกได้ผูกเหือผูกหยังอยู่นั่นนี่แล้วพี่น้อง อุ้ยบุอ้าอ้าขับมาฮอดแล้ว จอดเฮือเนี่ยรีพี่น้อง จอดเฮือผูกไว้แล้วเพิ่นย่างไปเลย เพิ่นสิเอาด้านนั้น เพิ่นสิไปจอดลงแถวนั้นแถวข้างกอไข่นั่น อืม นะเฮาก็สิได้เอา เบ็ดไปย้อนนะเพิ่นนั่นแหละ เฮาเสียนั่นนี่พี่น้องบาทนี่ลองเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นว่า อาจสิเป็นแบบว่า น้ำไหลนะเพิ่นว่า น้ำไหลแหละสิคักๆสิได้เพิ่นลองเบิ่งได้น้ำไหล ฮะ เอาแล้วซะ เออน้ำตื้นพี่น้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งนี้ทั้งนี้ ทางข้างนี้น้ำเลิกอยู่เพิ่นว่า น้ำตื้นบ่ได้อยากเห็นได้ เอาเนาะเฮาเรื่องมองนี่นี่ เรื่องมองนี่หรือว่า เพิ่นเอาทางเฮาทางนี้ลองเบิ่ง ทางใดสิมานเนี่ยก็คนละแบบเด้อพี่น้อง ของเฮายังบ่มีปลาจักโต มองนี่บ่เป็นเรื่องมาแล้วสิใหญ่มองพี่น้อง โอ้ย ขี้เหงื่อใหญ่มอง บาดไม้มาก่อน คันเบ็ดก็ลงเลยนำเลิก ของแล้วพี่น้องของอีกแล้วของอีกแล้ว เพิ่นเริ่มเปิดปลดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ของก็ลงเลยลงน้ำไปปลดเบ็ด ปลาต่อหรือบ่ต่อเท่าประจักษ์นะเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นลงไปหาปลดเบ็ดแล้ว ผ่านเพิ่น พูดให้แต่มือกับหัวพี่น้องหมวกกับมุดเป็นน้ำกันเลยกับน้ำเลย อ้าวโธ่ ผ่านแหเฮาพี่น้องเอ้ย มันว่าเป็นพานเบ็ดอีกมุดนำไปปลดเบ็ดอีก นี่มีแต่หมวกพูขึ้นมาอังลางพี่น้อง ปโลขึ้นมาแล้ว เอาบ่ต้องการพี่น้องก็จะเอาขึ้นมาแล้วมัน น้ำเลิกกระดอกมองนี่ บ่เป็นเรื่องพี่น้อง เอาสิทยายมองอยู่ได้ก่อน ปลากินแล้วพี่น้องปลากินแล้ว ลงไปปลดเบ็ดแล้ว ปลากินเบ็ดไปแล้ว นี่แม่นซ้ำ ลองซื้อ แล้วปลากิน ได้ผู้คิดไปก่อนบ่พี่น้องเอ้ย มันจึงไม่ได้อัน จะไม่ได้ปลาเนี่ยอึดขนาด ของเฮากับตอนอยู่บ้านหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ ตอนอยู่บ้านหนึ่งก็บ่เอาล้ำอีกเลย ตอนบ้านหนึ่งเราเพิ่นใหญ่บ่เพิ่นหนีบ่ไปดอกแปดแสนบ่ อืม อึดกระโดดปลาก็ได้ ตอนพี่ให้น้องเบิ่งทอน ใหญ่บอลมือ เปลี่ยนมองไหมยกมองหันมันยกมองนี้ มันบ่ อึดปลากระกระดอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง นี่ ของแล้วพี่น้องเอ้ย ของแล้ว ปลากินตึกตักตึกตักเฮ้ยของ ปลากินแล้ว ปลากินแล้วมือเดียวพี่น้องเอ้ยเลยเนี่ยกระโดดของแล้ว ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง พี่น้อง ปลาตัวแรกแหกมานของเฮาพี่น้องเอ้ยดีใจว้ายพี่น้องเอ้ยอย่าว่าดังอย่าว่าดังพี่น้อง ตัวแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย อุ้ย สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด โอ้ยตัวแรกแหกมานพี่น้องปลาโคตรเรื่องเติม โอ้ย สุดยอดมากพี่น้องเอ้ย ดีใจหุ่มๆว้ายดีใจดีใจดีใจ ผ่านได้เลยพี่น้อง ผ่านเราได้อีกแล้ว ผ่านเราได้อีกแล้วโตบางใหญ่หนึ่งคือว่าเพิ่นกำลังปลด ผ่านเพิ่นมานพี่น้องเอ้ย ของเฮายัง เซเวอยู่ เพิ่นตึกตักเมื่อกี้ เพิ่นลงไปแล้ว จับตาเพิ่นเพิ่นดีๆพี่น้อง ลงขึ้นมามันเพิ่นร้อน เนื้อร้อนลงมันเลยพี่น้อง จะเป็นนั้น เป็นเนื้อใช่ปะ ของเลยพี่น้องเอ้ยสิได้ลงปลดเบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยจะเป็นศาสตร์เลย อ่าเพิ่นเป็นมือของให้จักบาทของพี่น้อง เพิ่นบายให้บาท ได้ลงนำลงในแล้ว มันซามันซา ย้ายไปเรื่อยๆพี่น้อง เปลี่ยนหม้องเปลี่ยนบาทไปตลอด โอ้ไปแต่งเข้ามาพี่น้องเอ้ย เขาบ่ได้ปิดสัญญาณไว้ เขายังบ่ได้ลงพี่น้องของเฮามันบ่อยากเป็นเรื่องพี่น้อง มันเนี่ยบ่ดีหรือเฮาบ่มานพี่น้องเอ้ยถาม เบิ่งน้ำแหละใส่น้ำพานเพิ่นนี่แหละ กำลังยืนอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นกำลังลุ้นเพิ่นนึงอยู่ดอก เพิ่นหัวมืออยู่ในมือเพิ่น เว้าดังบ่ได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าเว้าดังได้มาหาปลาสิดักไหล เราต้องได้ค่อยเว้าจ้อมอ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 ้อม ตอนนี้ผ่านใหญ่มองแล้วพี่น้องใหญ่บอล บอลนี้มันบ่อยากเวิร์กเพิ่นว่า เอามองหยา ตื่นบ่ น้ำตื่นบ่ได้อยากเป็นเรื่องเด้อเพิ่นว่า เพิ่นเชียนเพิ่นเพิ่นมาตลอดดอกเฮาเฮาก็มานะเพิ่น เฮาก็สมัครเล่นพี่น้อง สมัครเล่นก็หิวข้าวคือเก่าพี่น้องหิวแล้วข้าวตอนนี้ กินตั้งแต่มาฮอดตอนนี้ก็หิวอีกแล้วจังนั้นเฮาสิกินข้าวได้พี่น้องเอ้ย ว่าเราไปกินข้าวซะก่อน ยังบ่ได้กินข้าวจ้ะพี่น้องเพิ่นตอกของในพานเลย เพิ่นตอกแล้วตอกแล้ว เฮาว่าสิกินข้าวเพิ่นตับใส่รถ เพิ่นสิไปเอาในบ้าน เพิ่นสิล่มพี่น้องเอ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นบ่พี่น้องเห็นโอ้ มันบ่ได้ตื่นพี่น้องว่าสิเอาคักๆเลย มันของพี่น้องเห็นบ่ป่าลอยแลดๆอยู่พี่น้องเอ้ย อืม ลมเมื่อกี้นี่คุ้งไข่เพิ่นอ้าเลยพี่น้องคุ้งหญ้า ดึงเหยื่อไว้ดึงดึงหญ้าไว้บ่เป็นดึงเหยื่อไว้ ในรอยแลบๆแลบๆอยู่นะ เพิ่นปลดเพิ่นหักหญ้าทับๆทับๆออก เกี่ยวใหม่เนาะเกี่ยวหญ้าคักอะไรพี่น้อย พูน เฮาสิบ่ได้กินน้ำเพิ่นนี่แล้วขอกินน้ำเพิ่นนี่แหละพี่น้อย เฮาประมาณพี่น้อง เบิ่งนำกัน กำลังขึ้นมาเลย ว่ามีเรื่องมันลงมันรูปหรือบ่ ขึ้นมาหอดเหือแล้วยังบ่ได้ปลดออกแต่เบ็ด
นั้นเนาะ บ่ได้สี่ห้าโต
จะเฮ็ดหยังจ้านะ
โอ้ยยำเบ็ดยำเลาะ
ยามรอบยามแล้ว
ยำ
โอ้เพิ่นกำลังสิยามรอบพี่น้อย
โอ้โหไหลคือแม่ไหล
เจ้าถิ่นเพิ่น
ไหลสด
อืม เจ้าถิ่นเพิ่นสิยามรอบยามรอบหรือยามเบ็ดจ้ะนะเจ้า
เบ็ดทุกจังทั้งโลก
โอ้สารพัดพี่น้อย เจ้าถิ่นเพิ่น เบ็ดแบบเบ็ดนั่นเบ็ดใหญ่นี่ เบ็ดซ้ำบ่
เออ
มันสิลงน้ำได้นะพี่น้อง ยังไม่ได้ลง
โอ้ยเขาบลัน
จันบ่ได้หั่นน่ะ
ง่าย
เออบ่ได้ใส่ลักใส่หยังให้เนาะ
อืมไปที่รัก
อืม เห็นพ่อใหญ่เพิ่นมายามจันเพิ่นพี่น้องทั้งเบ็ดทั้งจันสารพัดเพิ่นว่า
ง่ายก็
อืมเพิ่นได้ปลาในกับปลาเคิงพี่น้องเอ้ย
ง่ายก็เจ็ดหกโลหกโลเจ็ด
โอ้ หกโลเจ็ดพี่น้องโอ้ยมานเลยเพิ่นน่ะ ถือถือจันบ่ ถือจันเพิ่นสิลงยามจันไปเลยพี่น้องเอ้ย
มันบนหลันดอกสิง่ายมั้ย
อืม
เอาแค่
เพิ่นสิย้ายออกเพิ่นว่า สิย้ายแล้วก็ได้
เอาแค่
ไปแกะ เบิ่งเลยพี่น้อง ดึงปลาลอยมาน้ำกลแรงๆเลยพี่น้องเอ้ย มาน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 พี่น้อง สุดยอดเลยสุดยอดเลย สุดยอด
แล้วมันบ่ไป
<laughs>
ยังมันของลูกหมดแล้วเนาะ
ของเพิ่นลงหมด
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าดึงทิมเลย
ปลากิน
เออ
เออ
ได้บ่
ได้อยู่
ตัวใหญ่บ่
ตัวน้อย
โอ้ถือละของเลยเนาะ
มานมานมานพี่น้องเอ้ย
บ่ตื่นบ่ซะบ่แหละ
มาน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 
ลงไปน่ะมันตื่นเนาะ
ตื่นแล้ว
มันลักเด้
พานเราเห็นแล้วพี่น้อง พานเห็นอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันอันตรพานเนี่ยยังบ่ได้พี่น้อง อันตรพานเนี่ยบ่ถือพี่น้องเอ้ย ยังบ่ถืออยู่ ตอดงอแงกงอแงกกระจักอยู่ในใส่ ทิ่มมองให้เหมือนกัน ตรงนี้มาก่อน เดี๋ยวปลาอยู่ทางนี้ ตอนน้อยๆมันป่าเปื้อ อะไรแล้วเห็นหมดเออนะแต่แต่ แต่แต่ บ่นำแห้งไปเอากันปากกดมันสิแห้งตึกตึกตึก อืมผ่านมันกำลังเอาลงไปเลยจากนั้นคนก็ตึกตึกขึ้นมาอีก นี่ เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว นะ มันเพื่อจึงว่ามีอันนั้นบ่ เดี๋ยวผ่านมาเอากี่ตัวนะบ่ได้ตัวเลยพี่น้องเอ้ย มันก็ต่อตึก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  แต่มันหักบ่ติดเฮาคิดบ่แห้งบ่ ก็เป็นเรื่องเพิ่นว่าได้ตัวเดียวแล้วมองเพิ่นได้เฮาก็สิย้ายอีกแหละ ย้ายเพิ่นว่าย้ายไปอยู่นี่แหละเลาะไปไกลรถขายองค์เพิ่นน่ะ ค่ำแล้วพี่น้อง เอ้ย ปลากินแล้วพี่น้องปลากินแล้ว แต่มันของ มันหกได้พี่น้องเอ้ย มันหกกะลี มันผ่านนะเทศจกทั้งอ่ะ ที่จกเอา เลิกเติมได้เนาะ เพิ่นเมฟใส่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ง่ายได้เพิ่นเมฟใส่ อืมของเฮาตอนนี้ก็คือว่ากินอยู่พี่น้องเมื่อกี้ดึงตึกตักตึกตักถามเบิ่งนำกัน <coughs> จะเป็นปลาหรือบ่เป็นปลา แต่ของเพิ่นนี่เป็นปลาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มัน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  นั่นเด้อุ้ย พี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้องผมซะก่อน อ๋อตัวนี้พี่น้องเอ้ย ปรากฏใหญ่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย ใหญ่แล้วปรากฏสำนีใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ใหญ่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  ของเลยพี่น้องเอ้ย ของแล้วของแล้วผู้ ปอด ตัวใหญ่ๆพี่น้องตัวใหญ่ๆ มันของพญามันกวนพี่น้องเพิ่นบ่ต้องลงว่าซั่น ปลาเมียนให้ก่อนว่าเฮาว่าปลากินอยู่แต่ว่าตึกตักตึกตักก็ท่าเบิ่งก่อน บาดเสียงเพิ่นพี่น้องบาดเสียงเพิ่นอันนี้นะ เพิ่นบ่ให้ปากดัง บ่ถือบอลเปลี่ยนใหม่ ถือแล้วพี่น้องถือแล้ว บาดเสียงเพิ่นบาดเสียงเพิ่น เพิ่นบ่ให้เอาดัง มันถือแล้วเพิ่นเอาไปปลดทางหลังเราได้นะ บาดเสียงพี่น้องบาดเสียง ค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้วตะเว้นก็เริ่มสี่ห้าโมงแล้ว เบิ่งวิวน้ำกันพี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์ตอนค่ำๆแล้วป่านมามาแต่ เว้นอันนี้ค่ำๆเฮือกระเจ้าก็แล่นชัดๆชัดๆถ้าสิเป็นบ้านหินไปดอกทางเทิงเป็นชาโดมานตกกามทางพุ่น ปอมเปียกระเจ้า ค่ำเลยพี่น้องเพราะว่าบ้านนี้เป็นบาดเซ็งเพิ่นนี่นะเฮาได้ช่องโตแล้วพี่น้อง การถือของผู้ขาก็เป็นตัวที่สามแล้วอยู่ในเบ็ดในหลุมในดอก ประเทศเฮาแล้วเฮาก็สีลงไปงมเอาตอนนี้ยันยันหมูมันตื่น นี่พอลุงเพิ่นว่า อืม ตาแล้วบ้านนี้ กระตาแล้วพี่น้องเอ้ยของแล้ว ของง่ายเลยพอดีลงไปปลาเลยเด้อ ลงไปปลาในเบ็ดภูขาพร้อมพี่น้องลงไปเลย บาดเจ็บขึ้นบดค่าเพิ่นว่าของค่ากระตาห้าง เบิ่งพร้อมกันพี่น้อง ว่าสิเป็นปลาหรือบ่ในเบ็ดสีนนหรือว่า มีแต่ของซื่อๆหาเบิ่งในพานเอาเห็ดนั่นแล้วพี่น้อง ไปนำประมาณเพียง เพียงแอวเพิ่น เพิ่นสูงลงเพียงแอวเฮาผู้ต่ำลงไปในหัวเพียงเอิกพี่น้องเอ้ย ขอใส่น้ำมัน นี่จ้ะ เม็ดมันขึ้นก่อน อุ้ยเอาเบิ่งพี่น้อง สิเป็นปลาหรือบ่เฮาว่าปลาเฮาว่า มันตึกตึกตักตักใครอยู่ก่อนมันนี่พี่น้องเอ้ยเฮาได้คิดตึกอยู่ มันก็เลยของเลยนะ มันดูว่ามัน สิมีแต่เพียงคำโม้บ่พี่น้องเอ้ย เป็นจังได ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง มีแต่คำโม้พี่น้องเอ้ยจะเป็นศาสตร์ <laughs> เฮ้ยแต่เช็ดแตกก็ยังมันซีนนนี่พี่น้องเอ้ย บ่มาอะไรอะรอโอ้ย โอ้ ยังแหละของยังแหละนี่ก็ดี อืม มีแต่คำโม้พี่น้องเอ้ย คือว่าตอดอยู่พี่น้องเอ้ยตึกตึกตึกมาเลยพอบ่เห็น สิเฮ็ดจังใดเลยผู้ขาก็ได้ อืม ปลาอยู่ในน้ำพี่น้องเอ้ย บ่ทันพี่น้อง บ่ทันบันไดทุยถึงเบ็ดไม้เลยพี่น้อง ปรากฏ มาได้ ในพานเฮามาได้พี่น้อง โอ้เสียงยังหึมเลย ทำได้พี่น้องเราเป็นแดงแล้วเราก็สิได้เมื่อเลยพี่น้องเสร็จภารกิจเลยพี่น้องวันนี้ การหาคบหากิน มาจะได้ได้นะ การหาคบหากินของพวกเฮาพี่น้องวันนี้ ฮ้อนพี่น้องหนามันเหลือมากๆหมื่นบาทหมื่นบาทแจ้งแต่เป็นสิลงไปหาโมงกลัวว่ากลัวเลยพี่น้อง เก็บเครื่องเก็บของพี่น้องนี่เฮาก็ยังมาเก็บในถุง สรุปผลพี่น้อง ด้านนี้มี สาม ด้านหลังมีจักโตพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโตเดี๋ยวก็สีลายดอกพี่น้องเดี๋ยวครับสีสีโฮมโฮมเจ้าก่อนจังครับเสียพี่น้องพี่น้องเบิ่งอีกเนาะ นี่พี่น้องปลาเฮาในมื้อนี้เนาะมีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกตัวพี่น้องเอ้ยปลาเฮามีสิบหกตัวมื้อนี้แต่ว่า ของข้าพเจ้าเองมี <laughs> มีสองหยอดพี่น้องเอ้ยของคนได้สิบสี่ ขาดร้อยป่ะพี่น้องขาดร้อยป่ะ ขาดร้อยพี่น้องเอ้ยสิบสี่กับสอง มันบ่ได้ซูซีกันจักดีเลย อืม บ่ซูซีกันจักดีเลยได้พี่น้องเอ้ย อู้ยแต่เป็นศาสตร์ ผ่านเฮาคนมานพี่น้องเอ้ย เพิ่นมานะคบหากินเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นก็ซีโร่หาโล ตะเว้นก็สีแดงๆเลยพี่น้องมื้อนี้สรุปผลงาน โอ้ตะเว้นสีแดงๆค่ำแล้ว แล่นมุ่งหน้าไปแล้ว พี่น้องเอ้ยตอนค่ำๆขี่เหือกลางคลองพี่น้องเอ้ย กลางแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ยขี่เหือแล่นแล้วกลับบ้านเลยพี่น้อง เออสิไปจอบบางจันอีกเล็กน้อยพี่น้องเพิ่นใส่มันบ่ได้ยาม ยามมึงมื้อนี้ว่าป่าใหญ่สิถือกว่า ถ้าไปล่าในจันทร์พี่น้องแล้วเสือถือป่าใหญ่ เฮียตาเนาะพี่น้องเฮียตาเนาะ อุ้ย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  โอ้โห เข้าปลาเรียบร้อยพี่น้อง แล้วพี่น้องเอาสีไดล่าพี่และน้องนั่นนี่เลยว่าศิลาในจันกา จันโบราณพี่น้องเอ้ยเฮากับสีไดล่าพี่และน้องกับธรรมศาสตร์ตอนห้าหกโมงแรงพี่น้องบรรยากาศดีๆตอนนี้สินนอยู่กลางคลองพี่น้อง เบิ่งธรรมศาสตร์เลยพี่น้องอุ้ยสวยสดงดงามพี่น้องเอ้ย กลางแม่น้ำโขงนะกลางแม่น้ำโขงนี่นะ โอ้ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องเดี๋ยวลาพี่ลาน้องแต่เพียงเท่านี้คลิปนี้ก็จบซ้ำนี่พี่น้อง ไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ ลาไปแล้ว พอกันคลิปหน้าไปเร็ว